สวัสดีครับ ผมโน้ตครับ เจ้าหน้าที่ประจำ BYD สาขาฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าโหมดลากจูงนะครับของ BYD SEAL นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่หน้าจอตัวรถเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม Start ครับ และต่อไปนะครับ เรามาที่การตั้งค่าครับ เลือกโหมดรถยนต์นะครับ มาที่ระบบควบคุมการขับขี่ครับ และเรามาที่โหมดลากจูง ระบบเบรกมือไฟฟ้า โดยหนึ่งเลยเราจะต้องมีการเหยียบเบรกนะครับ และกดปลดโหมด ที่หน้าจอจะมีการแจ้งเตือนครับว่าโหมดนี้ไว้ใช้สำหรับการลากจูงรถในกรณีฉุกเฉิน พอเราทำการปลดโหมดเรียบร้อยแล้วทำการดับเครื่องครับ ที่หน้าจอเขาจะมีการค้างการแจ้งเตือนไว้อยู่ รวมไปถึงที่หน้าจอของผู้ขับขี่ครับ จะมีสัญลักษณ์เบรกมือเปิดอยู่ด้วย ตอนนี้รถของเราสามารถทำการลากจูงหรือเคลื่อนย้ายได้ครับ โดยที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องไว้ ต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการออกจากโหมดลากจูงนะครับหนึ่งเลยกดปุ่มสตาร์ทครับ ที่หน้าจอจะมีการแสดงอยู่ครับว่ารถคันนี้ได้อยู่ในโหมดลากจูง เราทำการกดค้างครับ ที่แถบด้านล่าง พอหน้าจอโหมดลากจูงหายไปครับ ตอนนี้รถเราจะกลับมาอยู่ในเกียร์ P ปกติแล้วครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับการเข้าและออกจากโหมดลากจูงดังกล่าวนะครับ ซึ่งโหมดดังกล่าวนะครับ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้เป็นกิจวัตรประจำวันหรือใช้ทุกครั้งที่มีการจอดรถ เพื่อความปลอดภัยและการทนุถนอมตัวรถของลูกค้าไว้ด้วยเอง ขอบคุณครับ